วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาชมระบบเทรดที่บอกได้เลยว่ามันสุดจริงๆนะครับเพราะให้ผลตอบแทนมากกว่า 800% ภายในระยะเวลาเพียงแค่ 2 ปีเท่านั้นเอง เพื่อนๆฟังไม่ผิดนะครับ 800% อย่างแน่นอน โดยใช้ indicator ง่ายๆเพียงแค่ EMA เพียงแค่เส้นเดียวเท่านั้นเอง และถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆใน EP ถัดไป หรือเลือกรับฟรีเทคนิคได้ทาง LINE @sharingtrade School ที่กำลังขึ้นอยู่ที่หน้าจอนะตอนนี้ ถ้าพร้อมแล้วลองไปรับชมเทคนิควิธีการกันได้เลยครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับการ backtest ทุกไม้ทุกช็อตนะครับผลตอบแทนนั้นสูงมากๆนะครับสำหรับ EP นี้นะอยากให้เพื่อนๆดูให้จบคลิปวิดีโอนี้จริงๆนะครับใครที่ยังหาหนทางหาระบบเทรดไม่ได้นะครับเทรดแล้วยังล้างพอร์ตอยู่นะครับเพื่อนๆต้องตรวจสอบตัวเองนะว่ามันเป็นปัญหาที่ระบบเทรดนะครับหรือมันเป็นปัญหาที่การวางเงินนะบางคนวางเงินไม่เป็นนะครับเล่น risk สูงมากนะครับ 5% 10% หรือว่า all in หมดตัวภายในไม้เดียวแน่นอนนะครับระบบดีแค่ไหนก็ช่วยคุณไม่ได้นะครับนอกจากคุณต้องมีระบบที่ win 100%เท่านั้นเองโอเคนะครับมาดูว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างกับ EP นี้นะครับผลทดสอบนะครับฝากเงินไป 10,000 เหรียญนะครับ R อยู่ที่ 1.5 เท่าใช้ risk อยู่ที่ 5% นะครับ win rate สูงถึง 60% ไม่น้อยเลยนะครับตลอดระยะเวลา 2 ปีที่ผ่านมาลืมแจ้งว่าผมทำการทดสอบบนกราฟของ UJ Time Frame 4 ชั่วโมงนะครับ PNL อยู่ที่ 885% นะครับถือว่าเป็น Return ที่มันสูงจัดๆจริงๆนะครับเฉลี่ยปีละ 400 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะระบบนี้ปังสุดๆนะครับดูง่ายด้วย Total Trade นะครับเทรดไปทั้งหมด 100 ไม้ชนะ 60 แพ้ 40 ไม้ Profit Factor อยู่ที่ 2.25 นะครับ Maximum Drawdown อยู่ที่ 20.04% ทั้งหมดเป็นเพียงแค่สถิติเท่านั้นเองนะครับส่วนจะนำไปใช้หรือไม่มันขึ้นอยู่กับเพื่อนๆนะครับถ้าเพื่อนๆนำไปสอบกองทุนก็อาจจะมองว่า maximum drawdown อาจจะสูงไปนะครับวิธีการก็คือปรับลด risk per trade หรือว่าความเสี่ยงตรงนี้นะครับผมใช้เลข 5 หรือว่า 5% นะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆต้องการจะกดให้ต่ำกว่า 20% นะครับก็ใช้ความเสี่ยงประมาณ 1-2% ก็พอนะครับถ้าเกิดว่า safe safe ก็อาจจะ 1% โอเคป่ะระบบที่ผมนำมาให้เพื่อนๆดูเป็นเพียงแค่ไอเดียในการต่อยอดนะครับอยากให้เพื่อนๆนำไปต่อยอดทดสอบทดลองนะครับแล้วก็ไปใช้ในแบบที่เพื่อนๆต้องการนะครับบางคนสอบกองทุนก็ต้องมีเงื่อนไขแบบนึงบางคนต้องการจะสร้าง wealth นะครับหรือว่าต้องการจะทบต้นก็ต้องมีเงื่อนไขอีกแบบหนึ่งนะครับไม่สามารถที่จะมาใช้ปนกันได้โอเคป่ะ เหมือนในตัว AI Gold Hunter นะครับ มีเพื่อนๆหลายคนก็เห็น performance มันดีมากตอนนี้เกือบ 80%แล้วภายในเวลาเพียงแค่ 1 ปีเท่านั้นเอง หลายๆคนก็ติดต่อมาว่าอยากจะให้มันไปสอบกองทุนได้ไหม AI Gold Hunter ผมก็บอกเลยว่าวัตถุประสงค์ของ AI Gold Hunter เกิดมาเพื่อสร้าง wealth นะครับ ใช้กับเทรดทองคำเพื่อสร้าง wealth ไม่ได้ไว้สอบกองทุนนะครับ เพราะว่าเงื่อนไขมันเนี่ย maximum drawdown มันก็อาจจะหลุดนะครับ maximum drawdown ของเกณฑ์ในการสอบของแต่ละกองทุนหรือบางกองทุน โอเคป่ะ แต่ถ้าในแง่ของการทำกำไรมันผ่านมันขาดอยู่แล้วนะครับ 80% นะครับ 4-5% ต่อเดือนเนี่ยมันขาดอยู่แล้ว ก็ลองพิจารณานะครับ เครื่องมือที่เพื่อนๆจะนำไปออกรบด้วยนะครับ มันจะต้องเหมาะสม โอเคป่ะ เดี๋ยวลองไปดูกันนะครับว่า Setup Template มี Indicator อย่างไรบ้างนะครับ และวิธีการเทรดเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เชิญชมใน part ถัดไปได้เลยครับ บทสรุปผลงาน AI เรือธง Gold Hunter ตลาดจริงเงินจริง 450 วัน เป็นอย่างไรไปดูกัน วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาชมผลงาน AI เรือธงของ sharingtrade นะครับ ซึ่งมีสมาชิกใช้งานจริงมากกว่า 1,000 ท่าน รันแบบปลอดภัยไร้กังวลมาทั้งหมด 450 วัน ผลตอบแทนนะครับตลอด 1 ปี 3 เดือนที่ผ่านมาอยู่ที่ 74.49%กำไรเฉลี่ยอยู่ที่ 4.05%ต่อเดือน ดรอดาวนะครับต่ำเพียง 11.78%เท่านั้นเอง ดังนั้นคนรันหายห่วงนอนหลับสบายแน่นอน มาดูผลงานการเทรดจริงทุกเดือนกันนะครับ ที่อื่นโชว์ผล backtest เป็นพันพันเปอร์เซ็นต์แต่ถึงเวลารันจริงมักเกิดอุบัติเหตุ คือล้างพอร์ตนั่นเอง แต่ที่นี่ผมให้ดูผลงานเทรดจริง และไม่มีวันล้างพอร์ตแน่นอน ไม่ได้โม้นะฮะ เพราะว่า AI มีฟังก์ชันหยุดทำงานอัตโนมัติ เมื่อเกิด maximum drawdown เกิน 30%ดังนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆฝากเงินมา 100 เหรียญ ความเสี่ยงสูงสุดคือเงินหายไป 30 เหรียญเท่านั้นเองนะครับ ส่วนการทำงานด้านอื่นๆ เช่น AI Deep Scanner วิเคราะห์ตลาดปรับตัวปรับกลยุทธ์ตลอดเวลานั้นยังคงมีใน AI Gold Hunter ตลอดเวลาอย่างแน่นอน มาดูผลงานรายเดือนกันครับ ผมจะไล่ดูตั้งแต่ปี 2023 นะครับ ก็จะเห็นว่ามันจะมีบางเดือนที่บวก peak ๆนะครับ 23 กว่าเปอร์เซ็นต์นะ แล้วก็จะมีบางเดือนที่ติดลบนะครับ อย่างเช่นเดือนนี้ลบประมาณ 5%แต่ที่เหลือก็สามารถทำ performance ได้ดีนะฮะ ก็คือบวก 11 บวก 3 บวก 1 บวก 1 บวก 3.5%มาดูปีถัดมานะครับ คือปี 2024 นะครับ เริ่มเทรดมาแล้วทั้งหมด 6 เดือนเต็มๆนะฮะ ก็มีเดือนลบไปเพียงแค่เดือนเดียวนั่นก็คือเดือนกุมภาพันธ์นะฮะ ลบไปทั้งหมด 4.5%นะครับ ที่เหลือก็สามารถบวก 7 บวก 1 บวก 4 บวก 1.87% นะครับ โดยรวมก็ถือว่าเป็น AI นะครับ เครื่องมือที่ทุ่นแรงนะครับ สามารถบริหารพอร์ตได้อย่างดีมากๆนะครับ ก็ถ้าใครสนใจนะครับ หรือต้องการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถที่จะสแกน QR code นะครับของ sharingtrade School ได้ ตอนจบนะฮะจะมีให้สแกน QR code แล้วพบกันครับ ระบบที่เพื่อนๆกำลังจะรับชมกันต่อไปนี้นะครับ จะใช้เทคนิคง่ายๆนะครับ นั่นก็คือใช้ในเรื่องของ EMA บวกกับตัว price action นะครับ เพราะฉะนั้นเรามาเซตค่าตัว EMA ก่อนนะครับ EMA ก็คือ moving average exponential นะครับ เพื่อนๆหยิบขึ้นมาเลยนะ มันมีในทุกแพลตฟอร์มอยู่แล้วนะครับ EMA ที่ผมใช้ในวันนี้คือ EMA period 15 นะครับ เพื่อนๆสามารถใช้ตามผมได้เลยนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไปใช้กับสินค้าอื่น หรือว่าเป็นสินค้า UJ นะครับ แต่ว่าเป็น time frame อื่นจำเป็นมากๆนะครับ ที่เพื่อนๆจะต้องปรับค่า period ตรง EMA ตรงนี้นะครับ เพราะว่าแต่ละสินค้าแต่ละ time frame นั้นมี volatile ที่มันแตกต่างกันนะครับ หรือว่ามีการเคลื่อนที่มีพฤติกรรมของตลาดที่มันแตกต่างกันนะครับ ไม่สามารถจะเอา EMA 15 ไปจับกับ time frame 5 นาทีของ UJ อันนั้นพังแน่นอนนะครับผมยืนยันพังเละนะฮะโอเคไหมปรับขึ้นมาก็จะได้เป็น EMA 1 เส้นตามนี้เลย แล้วเดี๋ยวลองไปดู setup การเทรดขาขึ้นกันครับ ก่อนจะไปเรื่องเทคนิคนะครับ ต้องขออนุญาตอธิบายในเรื่องของ price action สำคัญมากๆนะครับ ที่เราจะทำการใช้ดูในการเข้าออเดอร์ในวันนี้นะฮะ price action ที่ว่านะครับก็คือตัว engulfing bar นะครับ engulfing bar ใครที่เรียนกับผมมานะครับทุกๆคลาสนะฮะหรือว่าติดตามช่อง YouTube มาโดยตลอดนะครับ ก็พอจะเข้าใจบ้างนะฮะผมหวังว่าอย่างนั้นนะ ส่วนที่ใครที่รู้แล้วนะครับ ติดตามมาแล้วนะ ก็สามารถข้ามไปได้เลยนะครับ ส่วนใครยังไม่เข้าใจนะครับ ก็มาดูคลิปตรงนี้สั้นๆนะครับ ผมอธิบายไม่นาน engulfing bar นะครับ ก็เป็นแท่งการกลืนกินนะครับอย่างเช่น มีแท่ง 1 แท่ง 2 แบบนี้นะ มันจะมีเป็นแบบ bear นะครับ กับเป็นลักษณะแบบ bull นะฮะ อยากให้เพื่อนๆเข้าใจง่ายๆแบบนี้นะ แบบ bearish ก็คืออะไรครับ ถ้าเกิดว่ากราฟมันมีการวิ่งขึ้นมานะฮะแบบนี้ แล้วมันเกิด pattern นะครับแท่งเล็กโดนคลุมโดยแท่งใหญ่อยู่ด้านหลังแบบนี้นะครับ แบบนี้ แล้วแท่งนี้ส่วนใหญ่จะเป็นสีแดงนะครับ ก็มีโอกาสที่จะกลับตัวลงนะครับ เหมือนกับมีการขายนะครับ หรือว่ามีผู้ขายนะครับ ขายลงมานะครับกลืนกินนะครับ ก็คือว่าง่ายๆคือทะลุ low ตรงนี้นะฮะ ทะลุ low ลงมาแบบนี้นะ แล้ว high ก็จำเป็นต้องสูงกว่า high ของแท่งที่ 1 ด้วย โอเคป่ะ อันนี้คือเป็นแบบ bearish ก็มีโอกาสกลับตัวลงมาด้านล่างสูงนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นลักษณะแบบ bullish นะครับ กราฟก็ลงมาแบบนี้ โอเคป่ะ แล้วมาเกิด pattern แบบนี้นะครับ สมมติแท่งนี้ยังเป็นสีแดงหรือสีเขียวเองก็ตาม แต่อยู่ดีเกิดแท่งที่ 2 นะครับ มันกลืนกินแท่งแรกนะครับ นั่นคือมี high สูงกว่า high ของแท่งที่ 1 แล้วก็มี low ต่ำกว่า low ของแท่งที่ 1 นะครับ มีผู้ซื้อนะครับกำลังของผู้ซื้อเพื่อนๆลองดูตัวแท่งเทียนนะครับ มันซื้อรวดเดียวนะครับม้วนเดียวจบแบบนี้เลยนะครับ ทะลุ break high ของแท่งแรก เพราะฉะนั้นมีโมเมนตัมของการที่มันจะกลับตัวขึ้นไปสูงมากๆนะครับการดู engulfing แบบนี้ ต้องขอบอกก่อนนะ ว่าการดู engulfing จริง ๆ แล้ว แต่ละตำรานั้นพูดถึงไม่เหมือนกันนะครับ บางคนก็ไม่ได้ดูลักษณะแบบนี้ก็เรียกเป็น engulfing bar นะครับ ผมก็ไม่ได้ติดอะไรที่ตัวเงื่อนไขนะครับ อยู่ที่ว่าเงื่อนไขนั้นพอนำไปใช้ในระบบแล้วมันรอดหรือเปล่ามากกว่านะครับ ส่วนจะเรียกอะไรก็ช่างมันเถอะนะครับ ผมจะเรียกว่าไอ้นี้เป็น pattern A นะครับ pattern อีกา pattern น้องหมาอะไรก็ได้นะ แต่สำคัญคือมันทำกำไรได้หรือเปล่านั่นเองนะครับ ไม่ต้องมานั่งเถียงกันว่าเฮ้ยฉันเรียนแบบนี้มานะครับ engulfing bar อีกที่หนึ่งสอนแบบนึงไอ้อันนี้มันผิดมันถูกไม่จำเป็นนะครับสำคัญคือคุณเอาเงินออกจากตลาดได้หรือเปล่า ตรงนั้นเป็นสิ่งสำคัญมากๆนะครับโอเค เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพร้อมแล้วนะครับ วัตถุดิบพร้อมนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดู เทคนิคการเทรดกันได้เลยครับ มาถึงเทคนิควิธีการเทรดนะครับ ผมเชื่อว่าเทคนิควิธีการเทรดที่ผมกำลังจะบอกไปเนี่ยครับเพื่อนๆคงไม่เชื่อแน่นอนนะครับว่ามันเทรดแค่นี้นะมันได้ 800%ภายใน 2 ปีนะครับในคู่เงิน UJ แต่ผมบอกเลยว่าจริงนะครับ เพื่อนๆลองไป backtest ได้เลยนะในกราฟของ Tickmill Broker เท่านั้นนะครับถ้าเกิดว่าใช้ broker อื่นกราฟไม่เหมือนผลลัพธ์ไม่ใช่ตามนี้นะครับ2 step ที่ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ2 step ที่ว่าในกรณีขาขึ้นนะครับผมจะรอให้ตัว engulfing bar นะครับมันเกิดนะครับหรือมันประทับนะฮะอย่างแรกนะครับเพื่อนต้องเช็คในเรื่องของ engulfing ก่อนนะครับผมเห็นคู่นี้เป็น engulfing มองไหม1 2 เห็นปะมันโดนกลืนอยู่ถูกปะ ลำดับที่2นะครับเช็คในการประทับนะครับเนี่ยมันมีการประทับอยู่บนตัว EMA เช็คอันดับที่3นะครับคือเช็คในเรื่องของราคาปิด ราคาปิดนั้นต้องสูงกว่า EMA นะครับราคาปิดในแท่งที่2นะครับอันนี้ดอกจันไว้นะราคาปิดที่ผมพูดถึงคือเช็คราคาปิดนะในแท่งที่2นะครับ จะต้องปิดสูงกว่า EMA 15 ซึ่งแท่งที่ 2 ของตรงตัวอย่างที่ผมนำมาให้ดูเนี่ยมันทำได้ดีมากๆนะครับมันมีการประทับก็คือมันมีแท่งเทียนที่มันไปนะครับสัมผัสกับตัว EMA 15 นั่นแหละว่าง่ายแล้วมันก็สามารถที่จะปิดได้สูงกว่า EMA 15 ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเจอแบบนี้นะครับ Anatomy มันใช่แบบนี้เพื่อนๆสามารถตั้งเป็น pending order ได้นะครับ pending order คืออะไรครับคือการตั้งรอนะครับไว้ด้านบนแบบนี้ SL นะครับวางไว้ที่ low ของแท่งที่ 2 แบบนี้นะครับ แต่เคสนี้จะสังเกตว่าแท่งถัดไปเนี่ยนะครับราคามันไม่ชนเห็นปะ ถ้าราคาไม่ชนนะครับตั้ง pending ไว้ยังไม่ match นะแท่งที่3เนี่ยนะครับ ราคามันไม่ชนทำยังไงนะครับอันนี้ 1 นี่ 2 แท่งที่ 3 มันจบแท่งแล้วนะครับ high มันถึงแค่นี้เองนะครับมันไม่ไป trigger order buy stop ด้านบนของเราแบบนี้ให้นะครับปิดออเดอร์ตรงนี้เลยนะครับเราไม่ตั้งรอทันไหมเราให้โอกาสเป็นเพียงแค่แท่งเทียนแท่งเดียวเท่านั้นเพราะฉะนั้นตรงนี้เพื่อนๆลบทิ้งได้เลย นะครับแล้วไปรอสัญญาณใหม่นะครับรอให้มันเกิดตัวลักษณะของ engulfing ใหม่โอเคแท่งนี้ครับคือคู่ของ engulfing bar ที่สมบูรณ์แบบอีกหนึ่งครั้งมองเห็นไหม เนี่ยแท่ง 1 เล็กกว่าแท่งที่2นะครับกลืนกินอยู่เห็นป่ะเช็ค high เช็ค low เห็นไหมมันต่ำกว่าหมดเลยนะแล้วก็เช็คในเรื่องของ anatomy นะครับเกิดทับบน EMA 15 นะครับราคาปิดสูงกว่า EMA 15 ผ่านทุกอย่างนะครับแบบนี้ตั้งเป็นลักษณะของ buy stop ได้นะครับมันอาจจะฟังดูน่าเบื่อนะแต่ผมต้องการเอาตัวอย่างหลายๆตัวอย่างมาให้เพื่อนๆดูนะครับ EP นี้ตัวอย่างที่มันเข้าไม่ได้ก็อย่าไปเข้านะครับเพราะว่าผลของการทดสอบมันฟ้องมาแล้วนะครับว่าเราควรจะเข้านะครับในจังหวะที่ควรเข้าเท่านั้น RR ตั้งไว้ 1.5 เท่าแบบนี้นะฮะ แท่งถัดไปต้อง match เท่านั้นนะครับอันนี้คือไปเตะออเดอร์เราละเห็นปะ แบบนี้นะครับออเดอร์เปิดนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ run ยาวได้ นะอันนี้ก็ปิดทำกำไรสำเร็จ เพื่อนๆทันไหมอันนี้คือปิดของคู่ไหนเอ่ย คู่นี้นะ มองทันไหมครับ คู่นี้ แต่เพื่อนๆมองเห็นคู่นี้ไหมครับ เห็นไหมว่ามันเกิดเป็นลักษณะของครับ แท่งที่ 1 แท่งที่ 2 engulfing bar แล้วดูครับ low ของมันก็มาเตะ EMA 15 นะครับ ราคาปิดก็ปิดได้เลยครับ สูงกว่า EMA 15 ด้วยนะครับ แบบนี้เราสามารถจะเข้าออเดอร์ซ้อนได้อีกนะครับ เราก็ทำการเปิดออเดอร์เป็น buy stop ตรงนี้นะครับ SL วางไว้ที่ low นะ RR 1.5 เท่า เห็นปะยังไงก็ match นะครับ เนี่ยตีคู่กันไปเลยนะครับ มี engulfing ตรงไหนนะครับ แล้วมัน anatomy มันใช่นะครับ ก็คือมาแตะ EMA 15 นะครับ ราคาปิดปิดสูงกว่านะครับ ตรงนี้มาแตะ EMA 15 นะครับ ราคาปิดปิดสูงกว่าแบบนี้จัดได้เลยนะฮะมาถึงตัวอย่างในการเทรดขาลงนะครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนนะฮะ ตรงกันข้ามกับการเทรดขาขึ้นนั่นเอง อย่างแรกนะครับเพื่อนๆต้องหา engulfing นะครับที่มันเป็นลักษณะของขาลงนะ แล้วจะต้องมีการทับนะฮะอยู่บนตัว EMA ด้วยนะครับอ่ะอย่างแรกมาหา engulfing กันก่อนนะ โอเค ตรงนี้นะครับอย่างที่เพื่อนๆมองเห็นนะน่าจะตรงกับผมนะครับ ตรงนี้เป็นคู่ของ engulfing นะครับ สังเกตว่าแท่งแรกนะครับ มันเล็กกว่าแท่งที่2นะครับเป็นลักษณะปากเปิดออกแบบนี้นะ แล้วก็เป็นแท่งสีอะไรครับ สีแดงนะครับ เพราะฉะนั้นโมเมนตัมมีโอกาสที่จะมีการขายต่อนะครับ แล้วเช็คในเรื่องของ anatomy นิดนึงนะ ทับเส้นไหมทับเส้นนะครับ ราคาปิดสำคัญนะครับ ต่ำกว่า EMA 15 หรือเปล่านะครับ อันนี้เป็นขาลงแล้วนะ อย่าลืมนะ ต่ำกว่า EMA 15 ด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ complete มากๆนะครับ ที่เราจะทำการเข้าออเดอร์นะ หลังจากที่เราเช็คเงื่อนไขต่างๆ เรียบร้อยแล้วนะครับ เข้าออเดอร์เป็นลักษณะของ sell stop ไว้ที่ low นะครับ stop loss ไว้ที่ high แล้วก็ TP อยู่ที่ 1.5 เท่านะครับ แท่งถัดไปต้อง match เท่านั้นนะครับ ถ้าไม่ match ให้ทำการ delete order นี้ match ลงมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ order sell ของเราเปิดเรียบร้อย ถูกไหมครับเราก็ทำการ TP ไปเรียบร้อยเช่นเดียวกัน โอเคป่ะตรงนี้จบไม้ sell นะครับ ถ้าเราจะเทรดต่อนะครับ เราก็ต้องมาดูว่ามันเกิด engulfing เช็ค anatomy อะไรให้เรียบร้อยนะครับแบบนี้เพิ่นผมมาเทรดต่อนะครับ แล้วผมมองเห็นเป็นคู่ engulfing คู่นี้นะครับ แท่งที่ 1 เห็นไหมถูกกลืนกินโดยแท่งที่ 2 นะครับเนี่ยเช็คในเรื่องของ high เช็คในเรื่องของ low จะมองเห็นว่ามันเป็น engulfing bar เป็นลักษณะขึ้นหรือลงเพื่อนๆตอบผมได้แน่นอน แท่งที่ 2 เป็นสีเขียวแบบนี้ต้องเป็นลักษณะของการขึ้นแน่นอนเห็นไหมดูผู้ซื้อนะครับไล่ราคากลับหลังจากที่โดน sell ลงมา แบบนี้นะครับต้องเช็คในเรื่องของ anatomy ว่าอะไรครับ ทับเส้นไหมทับเส้น EMA นะครับ อันนี้ผ่าน ราคาปิดเป็นยังไงบ้างนะครับ ปิดก็สูงกว่า EMA ด้วย ก็ผ่านอีกนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ครบทุกเงื่อนไขแล้วนะ เราก็ตั้งเป็น buy stop ได้เลยนะครับ ที่บริเวณ high SL วางไว้ที่ low เผื่อ buffer เล็กน้อยนะครับ ไม้ sell ได้แล้วนะครับ มีไม้ buy ให้เราเปิดอย่างต่อเนื่อง TP ไปค่อนข้างแรงเหมือนกันนะฮะตรงนี้ก็จบไปอีกหนึ่งไม้ เห็นไหมครับว่าจริงๆแล้วมันดูไม่ยากนะครับ ถ้าเพื่อนๆดู engulfing ออกแล้วก็เช็คในเรื่องของ anatomy นะครับว่ามันทับเส้นไหมปิดต่ำกว่าหรือปิดสูงกว่าไหมในกรณีขาลงและขาขึ้น เพียงเท่านี้นั่นเองนะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะเทรดระบบนี้ได้แล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปตี Elliott ไปนับ wave นะครับ ไปตีแนวรับแนวต้าน หรือไปเสี่ยงเล่น time frame ที่มันเล็กๆนะครับ เพื่อหวังเอากำไรสั้นๆนะ ผมแนะนำว่าลองนะครับขยับมาเล่น time frame 4 ชั่วโมงแบบนี้ แล้วก็ดู pattern engulfing แบบง่ายๆแบบนี้นะครับ แล้วการดู engulfing นะครับในแพลตฟอร์ม MT4 ผมมีแจกตัว indicator ช่วยดู engulfing แบบนี้ด้วยนะครับอย่าลืมนะเพียงแค่เปิดบัญชีกับ Tickmill Broker ใต้คลิปวิดีโอนี้เท่านั้นนะครับ ก็สามารถที่จะรับตัว indicator ทุกๆ 200 กว่า EP ที่ผ่านมาฟรีได้หมดเลยนะ โอเคหวังว่าวันนี้เพื่อนๆจะถูกใจกันนะครับ อย่าลืมนำไปต่อยอดนะครับ เพราะว่าตัวระบบนี้ turn กำไรสูงถึง 885% นะครับในระยะเวลา 2 ปีที่ผ่านมานะครับ ก็ไม่อยากให้เพื่อนๆ พลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับ ใครที่ชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆใน EP ถัดไป หรือเรียกรับฟรีเทคนิคได้ทาง LINE sharingtrade School ที่กำลังขึ้นอยู่ที่หน้าจอนะตอนนี้ วันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนกับระบบ Simple Trade แบบนี้นะครับ พบกันใหม่ใน week หน้า ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ